สิบปีกรมการพัฒนาชุมชนรวมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตนมุ่งช่วยคนพ้นทางอับจนสร้างชุมชนมีสุขย,ยั่งยืนสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงป่าเป้า ดำเนินโครงการพัฒนาและขับเคลื่อนสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาวประจำปี2,566โดยมีหลักเกณฑ์การประเมินการพัฒนาองค์กร5ด้านดังนี้ด้านที่1บริหารดีการมีภาวะผู้นำการนำธรรมาิ้าลการเป็นแบบอย่างที่ดีการครองตนครองคนครองงานเช่น การปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดีอีกดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงการใช้และสวมใส่ผ้าไทยการขับเคลื่อนกิจกรรมของอำเภอรประกอบด้วยกิจกรรมสร้างความตระหนักรู้ในการฟื้นฟูนฟนและอนุรักษ์ทรัพยากรดินกิจกรรมจิตอาสาพ,พัฒนาชุมชนเอามือสามาคีทำความดีถวายในหลวง โครงการจิตอาสาพ,พัฒนาชุมชนวัดประชารัฐสร้างสุขกิจกรรมหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้ดีผลผู้คนรักกันกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกการจัดตั้งกลุ่มออมสัพ์เพื่อการผลิตในหมู่บ้านกอขอคอ,อจอการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายดอกรักราชกัญญาและงานหัตถกรรมแผนกลยุทธ์ด้านการพัฒนางานงบระบบคน การแก้ไขปัญหาแผนปฏิบัติงานของพัฒนาการอำเภอพัฒนากรประกอบด้วยการติดตามงานและให้คำแนะนำกับบุคลากรในสำนักงานเพื่อให้งานบรรลุผลสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลการติดตามการบริหารงานงบและเป้าหมายพื้นที่ดำเนินงานการจัดทำแผนและปฏิทิในในการปฏิบัติงานแผนปฏิบัติงานของพัฒนาการอำเภอพัฒนากร ระบบงานกระบวนงานหลักการทรงงานระบบข้อมูลแผนเลือกกิจกรรมในการขับเคลื่อนประกอบด้วยการจัดทำแผนปฏิบัติงานรายไตรมาสก,การประชุมสรุปงานและติดตามกระบวนการเบิกจ่ายงบประมาณการประเมินผลโครงการด้านที่2ประสานงานดีภายคีมีส่วนร่วมประสานงานภายในเครือข่ายเช่น การประชุมเครือข่ายพัฒนาชุมชนระดับตำบลการประชุมเครือข่ายพัฒนาชุมชนระดับอำเภอดังนี้การประชุมเครือข่ายผู้นำอชการประชุมเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินไตรมาสละห่งครั้งประสานงานภายนอกภาคีเครือข่ายประสานงานเชิงบูรณาการแบบเป็นทางการและแบบไม่เป็นทางการประกอบด้วยการบูรณาการแก้ไขปัญหาความยากจน การสร้างัถขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงนักสื่อสารสังคมขจัดความยากจนการประกวดสื่อบทเรียนความสำเร็จประเภทอินโฟกราฟิกเลยิบเรเดียและภาพถ่ายทรงพลังร่วมบูรณาการโครงการกิจกรรมกับส่วนราชการระดับตำบลและอำเภอด้านที่3บุคลากรดี เก่งดีมีความสุขการบริหารจัดการบุคคลคำสั่งมอบหมายงานแบ่งงานตามความเหมาะสมกับบุคคลการบริหารจัดการบุคคลการแบ่งหน้าที่รับผิดช,ชอบของทีมงานการทำงานเป็นทีมสร้างความผาสุกต่อความพึงพอใจกิจกรรมสร้างความผาสุกในองค์กรการทำกิจกรรมร่วมกันในสำนักงานงาน,งานเช่นการทำบุญ การรับประทานอาหารร่วมกันการทำกิจกรรมอื่นๆร่วมกันการพัฒนาการเรียนรู้ของบุคาลากรการสอนงานการพัฒนาตนเองการสอนงานการแลงงานภายในสำนักงานพี่สอนน้องต่อน,น้องสอนพี่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเสริมพลังประชาชนและครอบครัวของบุคาลากรให้มีศักยภาพ Work-life balance รางวัลเชิดชูเกียรติได้รับการชื่นชมใบประกาศเกียรติคุณการเสริมสร้างพลังในการทำงานการกล่าวคำชื่นชมยินดีซึ่งกันและกันเพื่อสร้างกำลังใจในการทำงานด้านที่4บริการดีอีบริการภายในสำนักงานศูนย์บริการแบบเบสเ็จอุปกรณ์ใช้งานและอำนวยความสะดวกบรรยากาศความสะอาดกิจกรรม5ส การให้บริการแก่ประชาชนที่มาติดต่อราชการจุดบริการข้อมูลข่าวสารร่วมกันสร้างสิ่งแวดล้อมและลรับบรรยากาศที่ดีในสถานที่ทำงานบริการภายในชุมชนหนังสือเชิญจากภายนอกมีส่วนร่วมกิจกรรมสูงเรียนรู้ร่วมเป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานราชการต่างๆร่วมออกกิจกรรมอำเภอเคลื่อนที่สนับสนุนกิจกรรมและประชุมเครือข่าย OTOP ด้านที่5ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอีกบรรลุวิสัยทัศน์การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งสร้างเครือข่ายนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงสู่นักสื่อสารสังคมระดับตำบลจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับหน่วยงานภาคีเครือข่ายจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับตำบลเป้าหมาย สนับสนุนกิจกรรมศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพัฒนาชุมชนผลลัพธ์ตามตัวชี้วัด KPI ขับเคลื่อนกิจกรรมตามตัวชี้วัดกรมการพัฒนาชุมชนดำเนินการการเบิกจ่ายงบประมาณตามที่ได้รับจัดสรรตามแผนปฏิบัติการและแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช2566ร่วมการขับเคลื่อนสอพออ,อติดดาว ติดตามครัวเรือนต่อแก้ไขปัญหาครัวเรือนยากจนรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์จับทอครัวเรือนเป้าหมายในระบบ p p Map Thai QM สนับสนุนติดตามการพัฒนากลุ่มเป้าหมายการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากรับประชารัฐทั้ง3กลุ่มงานจัดทำแผนและรายงานผลการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งสนับสนุนและติดตามกลุ่มลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่มีหนี้เกินกำหนดชำระต่ำกว่าร้อยละสิบ นวัตกรรมการจัดการองค์ความรู้เอ็กตาการขับเคลื่อนสารพลังสตรีด้วยกระบวนการทำงานเป็นทีมสู่ความเข้มแข็งขององค์กรสตรีกิจกรรมวันสตรีสากล8มีนาคม2566งานกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์แม่หญิงเวียงป่าเป้าเกมผู้เข้าร่วม2500คนวันแม่แห่งชาติประจำปี2566 สิสิงหาคม2,566ผู้เข้าร่วม520คนการขับเคลื่อนและติดตามผลการดำเนินงานโครงการ1ตําตำบล1หมู่บ้านยั่งยืนจำนวน7ตําตำบลสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงป่าเป้าขอขอบคุณคณะอนุกรรมการทุกท่านที่รับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ